สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจนะครับผมที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถเอามาชนกันนะครับผมกับแบรนด์อีซูซุแล้วก็แบรนด์โตโยต้านะครับผมมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับว่าคันไหนแต่งเท่และคันไหนน่าใช้งานความคุ้มค่าของคันไหนคุ้มค่าที่สุดนะครับผมก่อนจะไปดูรถกันนะครับผมฝากที่ตั้งร้านก่อนเลยร้านของเรานะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารีสามสิบกับซอยเลียบวารีสามสิบสองนะอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่มาไม่ถูกนะครับผมติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับหรือจะเป็นที่ ไลน์ Official ตรงนี้ได้เลยนะครับผมที่ แอท ที ดี หนึ่ง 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 นะครับผมอ่ะวันนี้น้องเก่งก็พามาดูในส่วนของรถสองคันนี้นะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่เลยคันนี้นะครับผมเป็นตัว เอ็น ที นะครับผม สองจุดสี่ กับคันนี้นะครับผมเป็นตัว Blue Power นะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับผมปียี่สิบสองคันนี้ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน คันนี้ไมล์ สี่หมื่น ปียี่สิบสองเหมือนกันหมดเลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะผมที่กำลังลังเลว่าจะซื้อคันไหนดีและคันไหนเหมาะสมต่อการใช้งานของคุณลูกค้านะครับผมวันนี้ก็มีเป็นรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นให้เลยนะครับคุณลูกค้าทั้งสองคันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของ รีโว่กันก่อนเลยนะครับผมกับแบรนด์นี้นะครับผมเก่งมองว่าเป็นรถที่สมรรถนะดีและก็ประหยัดน้ำมันทนทานทนมือทนเท้าอีกเช่นเดียวกันนะครับผมคันนี้ก็จะมาในส่วนของใบหน้าหมูป่าพร้อมกับไฟชุดแต่งให้เรียบร้อยนะครับผมล้อแม็กคู่หน้าเป็นล้อแม็กเวลล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าพร้อมกับยางบรรทุกนะครับผมตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นเลยคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเป็นตัว Z Edition N ที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมตู้ตัดใหม่ตรงรุ่นเลยนะฮะและเป็นรถที่ บรรทุกได้ประมาณ สองตัน ได้ไปสองตันนะครับผมคันนี้ก็จะให้ความแบบว่า speed ต้นที่แบบว่าดีกว่าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมคือแบบว่าจุกๆเอาไปเลยแบกจุกๆ speed เต็มที่ไปได้ไกลเลยนะผมขึ้นคงขึ้นเขาก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ Toyota รีโว่ สองจุดสี่ คันนี้นะฮะเป็นตัว เอ็น ที่ที่สำคัญไม่น้อยรถสวยคุณภาพมือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะเอาไปเลยนะครับผมผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ทนทานแบรนด์หนึ่งอีกเช่นเดียวกันและสีที่สวยเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันเลย สำหรับในแบรนด์ของ Toyota ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเป็น แบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะดีไซน์ด้านในแบบว่าทันสมัยนะครับผมที่เห็นหลักๆเลยนะเป็น Airbag Airbag คันนี้ให้ไปเลยสามลูกนะครับผมมีตรงพวงมาลัยใต้เข่าคนขับแล้วก็ฝั่งตรงนู้นนะครับผม อย่างคันนี้นะครับผมได้เป็นจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย นี่นะครับผม ทัชสกรีนสวยๆนะไมล์น้อย สี่หมื่น โลนะครับผมแอร์สี่ช่องอีกเช่นเดียวกันเหมือนกันนะฮะมีฝั่งตรงนู้นตรงนี้สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมและแอร์นะครับผมก็จะมีเป็นสาม สามที่ปรับ ปรับเป่าหน้านะครับเป่าเท้าเป่าเท้านะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับความแรงของลมนะอันนี้ก็จะปรับความเย็นของแอร์นะครับผมนี่สวยๆเอาไปเลยนะครับวิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่นะครับสวยๆนะครับมาพร้อมกับนี่เลยช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้นะครับผมเกียร์หก speed นะครับผมเอาไปเลยนะฮะพร้อมกับเกียร์ถอยก็จะได้เป็นเจ็ดเกียร์เอาไปเลยนะฮะเบรกมือใช้งานได้ปกติเบาะหนังสีดำนะครับที่สวยแบบนี้เอาไปเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว Entry ไมล์ สี่หมื่น คันนี้นะครับผม และที่ร้านเรานะครับบอกเลยว่าเราได้ทำการเปลี่ยนฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมสีสวยแบบนี้เอาไปเลยนะครับผมทั้ง ด้านข้างด้านหน้าเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วอ่ะและในส่วนของ กระจกนะครับผมคันนี้จะได้เป็นกระจก ปรับไฟฟ้าด้วย แต่ยังไม่พับไฟฟ้านะตัวนี้ปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เอาไปเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะฮะต้องบอกกันเลยว่าเขาได้แรงม้าเท่ากันนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแต่จะต่างกันตรงที่ ซี ซี นะครับผมกับ สองจุดสี่ ซี ซี กับ หนึ่งจุดเก้า ซี ซี นะครับผมคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมใครที่กำลังมองกำลังเล็งอยู่นะครับผม Toyota ทนมือทนเท้านะครับผมส่วนเรื่องน้ำมันเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าใกล้เคียงกันมากๆเลย สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมทั้งคู่เลยนะอยู่ที่คนขับอยู่ที่การใส่เกียร์นะฮะก็ถ้าขับแบบธรรมดาปกติเลยก็ สิบสี่ กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งคู่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราย้ายแบรนด์มาที่คันนี้กันบ้าง คันนี้นะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อย สี่หมื่นห้าพัน โลนะฮะใบหน้าสีสวยคันนี้ได้เป็นสีเทาแลมโบปี ยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ก็ถูกใจพ่อน้องออนิวแม่น้องออนิวเช่นเดียวกันนะครับผมก็อย่างที่เขาพูดกันนะครับว่าคันนี้จะได้ในเรื่องของช่วงล่างนะครับผมการเข้าโค้งก็จะดีและหนึบกว่านะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการออกตัวการ speed ถ้าบรรทุกไปนะครับผมตันครึ่งถึงสองตันอย่างคันนี้ก็คืออาจจะออกตัวไม่ทันกับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมแต่ช่วงล่างคันนี้ค่อนข้างที่จะหนึบและดีมากๆเลยครับทนทานเหมือนกันทนมือทนเท้าเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์อีซูซุนะครับผมอะไหล่หาง่ายทั้งสองแบรนด์เลยนะฮะสีสวยแบบนี้ไปเลยสีเทาลัมโบนะครับผมตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับผมและคันนี้ได้เป็นล้อแม็กสี่วงสี่เส้นเลยเป็นล้อแม็กเวลนะครับผมยางเบิกใหม่ บอกเลยว่าคันนี้ก็แต่งออกมาได้เท่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบเลยเนาะ นะครับผม แล้วแต่การใช้งานและความชอบส่วนบุคคล แต่น้องเก่งนะครับ บอกได้เลยว่าชอบทั้งคู่นะฮะไม่มีใครกินใครขาดเลยนะครับผมสำหรับอีซูซุกับโตโยต้านะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า กับ สองจุดสี่ นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าทั้งคู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในคันนี้กันต่อเลยนะฮะเกียร์ หก สปีดเหมือนกันเลยนะ นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับผม จะแตกต่างกันตรงที่ airbag airbag ในส่วนของ Isuzu คันนี้จะได้เป็น สอง ลูกนะครับ เป็นตรงพวงมาลัยกับตรงฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะฮะ นี่ ไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวติดครบหมดเลย คันนี้ก็จะได้เป็นที่ปรับมา สาม อันอีกเช่นเดียวกันนะครับผม นี่ จะมีในส่วนของปรับ ลงหน้า ปรับรองเท้าหรือปรับทั้งคู่เลย และคราวนี้ก็จะเป็นความแรงลมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปรับ ความเย็นของแอร์ อ่าจุดแตกต่างที่ สอง ตรงนี้ก็จะมีเป็นนี่เลย ตัวหน้าจอ นะครับผม จะไม่มีแต่ รีโว่มีนะครับผม แต่วิทยุใช้งานได้ปกตินะ อ่า มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ สาย อาร์ค แล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี มาให้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถือว่าสวยอีกเช่นเดียวกันนะฮะ เกียร์ หก สปีดนะครับผม มีที่วางของมาให้เล็กๆน้อยๆนะ กระจกไฟฟ้า auto down ด้วยนะครับผม มาพร้อมกับนี่เลยที่ปรับ กระจกไฟฟ้าที่วางแก้วมีมาให้นะครับผม นี่ ตรงนี้ที่วางแขนก็เป็น soft touch นะฮะ ที่วางแก้วน้ำ มีมาให้ครบ แอร์สี่ช่องอีกเช่นเดียวกัน จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟเพดานติดครบหมดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งเลยที่สวยและคุ้มค่าและประหยัดน้ำมันนะครับผม สิบสี่ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะฮะ ทั้งคู่เลยเอาไปเลยนะครับผม ชุดแต่งก็จัดให้สวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับผม ใครนะครับที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Isuzu หรือว่าในส่วนของ Toyota ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม ดีไม่เหมือนกันนะครับผม น่าใช้งานเหมือนกัน และก็คันนี้ต้องบอกกันเลยว่า เหมาะสำหรับการใช้งานของลูกค้านะครับผมที่อยากใช้งานประเภทไหนนะฮะ แต่บอกได้เลยว่าไปใช้งานได้เหมือนกันเลยกระบะตอนเดียวตู้ทึบสวยๆที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม เครดิตดีมีสลิปอายุงาน หก เดือนขึ้นไปออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะฮะ อนุมัติรถภายใน หนึ่ง ชั่วโมง รับรถกลับบ้านได้ภายในวันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมน้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอารถมาแนะนำนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เอส กับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เอ็น ที ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่น เท่ากันเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมหรือใครนะครับผมที่มีความรู้เรื่องของรถทั้งสองแบรนด์สองคันนี้นะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมติน้องเก่งได้เลยนะครับผมว่าผิดตรงไหนถูกตรงไหนนะครับผมคอมเมนต์ ช่วยกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ